น้ำตาจะไหล ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ล้วนไม่จีรังยั่งยืนกันเลยจริงๆ แม้ตัวเราเอง สักวันหนึ่งก็ต้องไป เขาถึงว่า สักวันไม่จากเป็นก็จากตาย มันเป็นสัจธรรมของโลก อย่างกลุ่มยูทูบเบอร์บ้านลุงพล สักวันเขาก็ต้องกลับไปบ้าน กลับถิ่นฐานของเขาทุกคน เพราะเขาไม่ใช่คนกกอก แต่คนที่กกอกก็ต้องทำมาหากินอยู่ที่เดิมต่อไป ขออนุญาตนำบทความของทนายนิทัศน์มาอ่านให้เพื่อนๆแฟนคลับ FC ได้รับฟังกันนะคะ ท่านได้เขียนบทความไว้อย่างน่าสนใจมากๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณบทความของทนายนิทัศน์ด้วยนะคะ บทความระบุว่า วันที่จากลา น้ำตาไหล ฝืนยิ้มให้แทนการลาว่าอาถรรพ์ ลุงเมินหน้าบอกลาเป็นสำคัญ ใจประหวันหวั่นจิต คิดอาลัย ไม่มีใครมาแล้วไม่ลาจาก ลุงอยากฝากก่อนลาอย่าว่าฉัน คนที่มาล้วนมีความผูกพัน จับมือกันก่อนลาน้ำตานอง ข่าวการจากลาของยูทูบเบอร์กกอกหลายคน ทำให้เกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น จริงๆแล้วอาจมีอะไรที่ไม่อาจพูดได้ หรือพูดได้แต่ไม่สมควรพูด หรือไม่มีอะไรเลย คิดกันไปเองต่างๆนานา แต่ทั้งแดกเดอร์และบ่าวต้น เป็นการลาจากคลุมเครือ ซึ่งทุกคนรู้ดี แต่แม้ไม่มีวันนี้ก็ต้องมีวันหน้า ส่วนวันหน้าจะลาจากแบบไหนก็ยากคาดเดา แต่ทุกสิ่งในโลกมีมาและมีไป มีจุดสูงสุดก็มีจุดต่ำสุด ทั้งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับลุงพลก็ยังคาดเดาไม่ถูกว่าอยู่ในจุดใดแน่ บางคนบอกใกล้จะอยู่จุดต่ำสุด คือถูกจับ ในคดีน้องชมพู่ หรือต้องติดคุกในคดีป่าไม้ แต่บางคนบอกอยู่ถึงจุดสูงสุดแล้ว รอวันตก แต่ทนายขอฟันธงว่า ไม่ว่าจะอยู่ตรงจุดไหน ลุงไม่มีวันถูกจับในคดีน้องชมพู่ เพราะหลักฐานทั้งหมด ไม่ว่าทางนิติวิทยาศาสตร์ และพยานบุคคล หรือพยานวัตถุ ไม่มีส่วนไหนไปถึงลุงพลเลย มีแต่คำให้การขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ ซึ่งไม่สามารถเอาผิดได้ เพราะถ้าตำรวจมีพยานหลักฐานเอาผิดลุงพลได้ ป่านนี้ลุงพลได้ไปนอนคุกสายบัวแล้ว ทนายแม้จะอยู่ห่างไกลจากกกอกหลายพันโล แต่ด้วยเทคโนโลยีทำให้มีข้อมูลสำคัญที่สุดอยู่ในมือ และพร้อมนำมาปกป้องลุงพลได้ แต่ทุกวันนี้เงียบเฉย เพราะเห็นว่าเปิดเผยไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะไม่มีใครเจตนาทำให้น้องตาย แต่เมื่อตายแล้วเคลียร์กันเรียบร้อย พอใจทุกฝ่าย เหมือนคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย เมื่อทายาทผู้ตายตกลงรับค่าชดเชยจนเป็นที่พอใจ ศาลก็รอลงอาญา แม้จะมีโทษจำคุกก็ตาม เมื่อประมาทหรือไม่เจตนาทำให้น้องถึงแก่ความตาย และคนกันเองทั้งนั้น เอาเรื่องไปก็ไม่มีประโยชน์ งั้นจบจบกันไป และทางที่ดี แม่อย่าออกความเห็นอะไรในช่วงนี้เลย ทนายฟังแล้ว มันจะทำให้บานปลายออกไปอีก นิ่งเสียตำลึงทอง เชื่อทนายเถอะแม่ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล อังคาร 27 เมษายน 64 ป่าตอง เพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง เม้มมาใต้คลิปพูดคุยกันได้นะคะ ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ